เงาจันทร์ ฝืนคืนสติ พบตัวเองนอนอยู่บนหมานั่ง ตรงหน้ามีดวงดารากับมาลีทิพย์ คุกเข่าช่วยบีบนวด และพัดวีกันวุ่นวาย เบื้องหลังคนทั้งสอง มีพ่อแม่ของมาลีทิพย์ และชายฉกรรจ์ 2-3 คนยืนมองอยู่ ในจำนวนนั้นมีปฏิภาณรวมอยู่ด้วยคนหนึ่ง ฝืนแหละครับ ปฏิภาณเป็นคนเอ่ยขึ้นก่อน และหันไปบอกเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งยืนเยื้องๆไปทางเบื้องหลัง หยิบยาลมมาหน่อยสิ กินยาแก้ลมเสียหน่อย คงจะปกติหรอก พรรคพวกของปฏิภาณ หยิบแก้วที่ละลายยาหวายเรียบร้อยแล้ว ส่งให้ดวงดารา ซึ่งประคองเพื่อนสาวให้ลุกขึ้นนั่ง พลางถามอย่างห่วงใย เป็นไงบ้างเงาจันทร์เวียนหัวไหม มึนและงง ฉันเป็นอะไรไปนี่ เป็นลมฟุบไปกับโต๊ะ อากาศก็ไม่ร้อน สงสัยจะเพลียหรือไง ไม่รู้สิ อาจจะเป็นเพราะท้องบ้างดื่มเหล้าเกือบครึ่งแก้ว แล้วเกิดหลอนใน เงาจันทร์กล่าว พลางรับแก้วยาลมดื่ม เธอรู้อยู่แก่ใจ อะไรเป็นเหตุให้ตัวเองเป็นลมกระทันหัน แต่พูดไม่ออก จึงบอกกับทุกคนว่า ไปทานอาหารกันต่อเถอะค่ะ จันไม่เป็นอะไรแล้ว ทานข้าวต้มหน่อย จะได้ไม่โหย มาลีทิพย์บอก พลางประคองให้เงาจันทร์ลุกขึ้นไปนั่งร่วมโต๊ะอาหารอีก อย่าห่วงเลย ขอฉันนั่งพักตรงนี้สักครู่เถอะ เดี๋ยวจะลุกไปเอง เงาจันทร์ขืนร่างไหว ขอหลองกับเจ้าของไล่สาวด้วยสายตาบิงบอล ไม่ให้เสาสีจู้จี้ ดวงดาลาสกิดมาลีทิพย์ไม่ให้กวนใจเงาจันทร์ พาเดินกลับไปนั่งที่โต๊ะ ซึ่งผู้ชายกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา รวมทั้งประมุขของไร่ การสนทนาเปลี่ยนไปเรื่องอื่น คล้ายจงใจไม่พูดเรื่องเก่าอีก จนกระทั่งดึก จึงแยกย้ายกันพัก ผู้หญิงเข้าพักกับผู้หญิง ผู้ชายเข้าพักกับผู้ชาย ปฏิภาณ จิกหัวไอ้ดันบันยับไปนั่งที่ขอนไม้นอกที่พัก ถามเสียงดุดุ แกหมายความว่ายังไง ที่ว่าข้าชอบที่นี่ และตั้งใจมาที่นี่ ไอ้ดันบันยับหัวเราะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น กระซิบกระซาบบอกว่า ผู้กองตั้งใจมาหามาลี จะให้ผมบอกว่าไง ถ้าไม่บอกว่าชอบไล่หนี เสือกพูดทำไมไอ้นั่นมันความลับ พูดให้ผู้หญิงเขารู้เดี๋ยวขึ้นฆ่าตัวตายหา แกนี่ไม่เข้าท่าจริงๆเห็นไหมผลเป็นยังไง เงาจันเสียใจจนเป็นลม ผมไม่รู้เรื่องเงาจันนี่ครับ ผมพูดไปตามที่ผมได้ยินผู้กองพูดกับหูตัวเอง อย่าหาว่าผมละลาบละล้วงเลยครับ ผู้กองกับเงาจันรักกันอยู่ก่อนอย่างนั้นเหรอครับ ข้าเพิ่งพบเงาจันหนนี้เป็นหนที่สองเท่านั้นโว้ยไอ้ดัน จะให้ข้ารักยังไง แกฉายหัวแม่ตีนตองดู แล้วทำไมผมพูดเท่านั้นแกเป็นลมเสียละครับ ข้าจะไปรู้หรือ แต่ที่รู้นะ่ะแกชอบพี่ชายของข้า คุณปฏิวัติน่ะเหรอครับ แกเป็นน้องสาวพี่บุญโฮมเพื่อนของพี่วัด ที่ตายไปนั่นแหละ น่ากลัวแกจะรู้พี่วัดของผู้กองรักอยู่กับคุณมาลี จึงเปลี่ยนใจมารักผู้กอง พอรู้ว่าผู้กองรักมาลีอีกคนแกเลยเสียเส้นใจ เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ เป็นยังไงเสียเส้นใจ อ้าวก็เป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ พอเส้นใจมันกระตุกกระทันหัน แกไม่ทันจะตั้งหลัก แกเลยเป็นลมไปเสียก่อน แกเสียเส้นใจอย่างแรงผมว่า แกนี่นา จะเล่นก็ไม่เข้าท่า ไม่เล่นนะครับ ผมพูดความจริง ผู้กองตั้งใจมาพบมาลีจริงๆแล้วผู้กองก็บอกว่าคิดถึงคุณมาลี คิดถึงกับรักมันคนละเรื่องกัน ฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียด มันไม่ถูกเรื่อง หมายความว่าผู้กองไม่ได้รักคุณมาลี มันเรื่องของข้า จะรักหรือไม่รักใครคนอื่นไม่เกี่ยว เองยา ข้าไม่ชอบ ผมอยากจะอวดเท่านั้นเองครับ อวดใครๆให้รู้ ผู้กองน่ะรักมาลีทิพย์ คนอื่นจะได้ไม่มายุ่ง อย่างนี้ไม่ดีอีกเหรอครับ ขอบใจที่หวังดี แต่อย่าดีกว่า อย่าหวังดีกันแบบนี้เลยปวดกะโหลก ถ้าอย่างนั้นผมต้องขอโทษ นึกไม่ถึงจริงๆครับว่าจะเป็นการทำบุญบูชาโทษ ดันวันยับพูดพลางทำท่านวดแข้งนวดขาให้ผู้กองหนุ่ม ปฏิภาณพูดเสียงอ่อยว่า ไม่ถึงอย่างนั้นหรอกไอ้ดัน เพียงแต่เรื่องอย่างนี้ไม่ควรหล่อเล่นต่อหน้าทานกำนัน ประเดี๋ยวผู้หญิงจะเข้าใจว่าเราไม่ให้เกียรติเขา เรื่องนี้แกต้องระวัง บางคนเขาถือ ผมลืมคิดไปครับเจ้านาย เอาละขอเตือนแค่นี้ละ กลับไปนอนเสีย พรุ่งนี้จะต้องเดินทางแต่เช้าไม่ใช่หรือ ยังครับ ยังไม่ใช่เวรของผม หมายความว่าพวกแกจะอยู่คอยพบพี่วัดก่อน ครับ เลซุนเตียนกับดานเฟืองบา บอกให้มาดูคุณปฏิวัติหน่อย มีอะไรจะได้ช่วยเหลือบ้างไหม สองคนนั่นรักพี่วัดมากหรือ อย่างที่ผมบอก พี่วัดของผู้กองนะ่ะเคยช่วยเหลือสองคนนี้มามาก ช่วยให้สองคนนี้อยู่สบาย ไม่มีใครรบกวนหรือรีดไถเหมือนเมื่อก่อน เขาพบกันที่ไหน สกลนครกับนครพนมนั่นแหละครับ คุณปฏิวัติเที่ยวไปเที่ยวมา สืบหาตัวการฆ่าพ่อ จนรู้และแคะระคายอะไรและใครเป็นใครแล้วจึงกลับกรุงเทพ ก่อนจะเดินทางมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง คิดไหมว่าพี่วัดจะเอาชนะคนพวกนั้นได้ ของมันสาดน้ำลดกันครับผู้กอง ต้องเปียกทั้งสองฝ่าย ใครเปียกมากเปียกน้อย แล้วแต่ไหวพริบเฉพาะตัว ของพันนี้ไม่มีใครช่วยใครได้หรอก แล้วแกคิดไหมว่าคุณอุ๋ยจะช่วยพี่วัดโค่นพ่อกับพี่ชาย ไม่ครับ ผมไม่เคยคิดอย่างนั้นหรอก นึกเสมอคุณปฏิวัติจะถูกดัดหลัง เหตุผลล่ะ สามัญสำนึกธรรมดา ไม่มีลูกคนไหนจะเนรคุณพ่อผู้ให้กำเนิดได้ แม้จะทำเพื่อคนรักอย่างนั้นหรือ ครับ ผมเชื่ออย่างนั้น เมื่อนาทีสุดท้ายมาถึง คุณอุ๋ยจะต้องสำนึกได้ และจะต้องแสดงความกตัญญูรู้คุณ วินาทีนั้นแหละคุณปฏิวัติอาจจะเสียท่าศัตรู แกจึงอยากจะเตือนพี่วัดให้ระวังตัวหรือ ครับ แล้วอยากจะมารู้จักคุณอุ๋ยด้วย อยากรู้จิตใจแท้ๆของคุณอุ๋ยเป็นยังไง แล้วรู้หรือยัง โธ่ ยังไม่ได้คุยกันเป็นกิจจลักษณะสักหน่อย อย่างนั้นไปนอนเสียเถอะ พรุ่งนี้ค่อยคุย แล้วผู้กองล่ะครับ ข้าจะนั่งตากลมดึกเล่นสักพัก ระวังเจอกระสุนอาก้านะครับ ผมว่านอนพักเสียดีกว่า ขอบใจ แกนอนซะเถอะ ไม่ต้องห่วงทหารหรอก อย่าลืม ผมมีหน้าที่คอยดูแลผู้กองเหมือนกัน ไม่ลืมหรอก แต่ตอนนี้รู้สึกจะปลอดภัยที่สุด ไม่มีศัตรูที่ไหนผ่านยามมาถึงตัวได้ง่ายๆหรอก ตามใจนะครับ ผมเตือนผู้กองแล้ว เออ ข้าเคยอยู่ป่ามาพอแรงแล้ว ประสาทข้าไว พอจะรู้อะไรเป็นอะไรอยู่มั่ง รับรองมันไม่มีทางดอดมาถึงตัวก่อนรู้สึกตัวเป็นเด็ดขาด ไม่เชื่อ แกลองเวลาข้าหลับก็ได้ ไม่หรอกครับ ผมนอนดีกว่า ดันบันยับผะไป พร้อมกับผิวปากเบาๆ แต่ไม่ถึง5 ก้าว เท้าของเขาหยุดชะงัก เมื่อสายตากระทบเงาดำเคลื่อนไหวในความมืดเข้าเบื้องหลังพุ่มไม้ พริบตานั้นเอง ไอ้ดันบันยับ กระตุกปืนออกจากซอกเอวมากระชับหมายในมือ เดี๋ยวปลาดไปยังพุ่มไม้ พร้อมกระตวาดถามอย่างดุดัน ใคร บอกมานะ ไม่งั้นยิง อย่าอย่าฉันเองอย่ายิง เสียงผู้หญิงหลองอย่างตกใจ ไอ้ดันบันยับเก็บปืน เสียบเข้าซอกเอว เดี๋ยวเดินเลยไป เพราะจำเสียงได้ เป็นเสียงหลองของน้องสาวบุญโฮมนั่นเอง เงาจันแอบมาฟังปฏิภาณพูดอะไร ไม่ใช่เรื่องอะไรของไอ้ดันบันยับ มันคิด และเมื่อไอ้ดันบันยับ เดินเลยไปไม่ถึงอึดใจ ร่างของหญิงสาวก็เยืองย่างเข้ามาหาปฏิภาณอย่างช้าๆเสืออากาศหนุ่มรู้ตัวตั้งแต่ไอ้ดันบันยับหลองถาม และจับตาคอยดูอยู่ พอร่างของหญิงสาวปรากฏขึ้นในเงามืด เขาจึงเชื้อเชิญอย่างสุภาพ เชิญนั่งครับ เงาจันทร์นั่งลงบนขอนไม้อย่างเขิน ถามเสียงสั่นๆด้วยความประมา ยังไม่ง่วงเหรอคะ ผมอยากฟังเสียงแมงง่วงครับ ไม่เคยฟังมาก่อนเลย ปฏิวัติตอบไม่ตรงคำถาม สร้างบรรยากาศใหม่ให้โปร่งใส ท่ามกลางเสียงแมลงกลางคืนนับล้านหลาน ประสานสะพะสำเนียงเป็นดนตรีวงใหญ่ บรรเลงไม่หยุดหย่อน น่าฟัง อย่าน่าเพลิดเพลิน ผมเคยอยู่ป่าหลายแห่ง ไม่มีที่ไหนเหมือนอย่างนี้เลย ที่อื่นเป็นยังไงคะ หญิงสาวคล้อยตามเสียงแผ่วอย่างสำรวม ป่าอื่นกลางวันจักจั่นจะบรรเลงเพลงทั้งวัน พอตกค่ำจะมีเสียงเลไลบรรเลงเพลงต่อ นอกจากคืนเดือนหงายจะมีจักจั่นละเมอผสมลงไปบ้าง แต่ไม่มาก ไม่เหมือนที่นี่ แมลงไม่รู้กี่พันชนิด และไม่รู้กี่ล้านตัว ส่งเสียงหลองกลมกลืนราวกับซักซ้อมกันทั้งป่ามาอย่างดีแล้ว ฟังดูสิครับ ดิฉันฟังตั้งแต่เล็กจนโตค่ะ เมื่อก่อนป่าอยู่ห่างเมืองกาฬสินธุ์ไม่เท่าไหร่ พอดิฉันโตขึ้นโตขึ้น ป่าค่อยห่างตัวเมืองออกไป ห่างออกไป จนบัดนี้ ล่นมาอยู่เพียงแค่ใจกลางภูพานเท่านั้น ถ้าไม่สงวนเป็นอุทยานแห่งชาติ ป่านนี้คงไม่เหลือแล้ว หญิงสาวกล่าวเรียบๆแล้วก็ถอนหายใจอย่างหนักหน่วง กล่าวต่อด้วยซุ้มเสียงหม่นหมอง เสียงแมงง่วงฝูงใหญ่ ดังห่างกาฬสินธุ์ออกไปเท่าใด มันหมายถึงความวิบัติของชาติ ป่าถูกทำลายไปพร้อมกับต้นน้ำลำธาร อีสานแหลงและแหลง ประชาชนยากจนลง ยากจนลง พวกหลงเลื่อยกับพวกเจ้าขุนมูลนาย ร่ำรวยขึ้นร่ำรวยขึ้นเป็นเศรษฐีพันล้าน แล้วเงินของเขานี่แหละฆ่าคนอีสาน ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว คุณทราบหรือเปล่าคะ ผมไม่ใช่คนที่นี่ พ่อเคยมาหากินทางนี้ และตายในท้องที่อำเภอนี้ เท่านั้นเองที่ผมรู้ คุณจึงมาที่นี่ล่ะคะ ครับ ผมเพิ่งว่างงาน พอจะปลีกตัวมาช่วยพี่วัด จึงชวนพรรคพวกมาออกกำลังกันหน่อย ไม่นึกว่าคุณเงาจันทร์จะถูกพวกบายหลายข่มเหงรังแกเอาอีก มันทำอย่างนี้กี่หนแล้วครับ หลายหนค่ะ แต่คราวนี้มันหลอกแนบเนียนจนหลงเชื่อค่ะ ผมว่าเรื่องนี้เสือพลุกับพี่วัดบกพร่องที่สุด ทำงานไม่รอบคอบเลย พูดยากเหมือนกันนะคะ เรื่องจะว่าใครบกพร่อง เพราะไม่มีใครเดาออกว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในเวลาไหน ถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะไม่ทำเหมือนพี่วัดกับเสือพลุหรอก ผมจะถล่มตามจุดที่พวกนี้อยู่ เขามาอยู่เป็นที่นะคะ เราจะฆ่าสุ่มสี่สุ่มห้าได้หรือคะ ทำลายขุมกำลังของมันเสียก่อนสิครับ ที่ไหนล่ะคะ โรงเลื่อยหรือ ผมไม่รู้ว่าใครเป็นใครบ้าง พี่วัดไม่เคยบอกผมเลย ผมถามก็บอกว่าเป็นเรื่องของเขาคนเดียว ไม่ยอมให้ผมเกี่ยวข้องด้วย บอกว่าผมเป็นข้าราชการ อย่าเอาตำแหน่งมาเสี่ยง คุณปฏิวัติทำงานคนเดียวจะไหวเหรอคะ นี่แหละที่ผมเป็นห่วง แล้วเสือพลุเข้ามายุ่งกับคุณปฏิวัติ ตำรวจเขาจะคิดยังไง ไม่เหมาเอาเป็นเสือหลายอีกคนเหรอคะ คุณปฏิพานเคยพูดเรื่องนี้กับคุณปฏิวัติหรือเปล่าคะ เคยถาม แต่พี่วัดบอกว่าอย่าให้เสือพลุได้ยินคำถามแบบนี้ เสือพลุจะหนีไม่ช่วยพี่วัด อาจจะจริง เพราะเสือพลุเป็นเพื่อนพี่โฮม ไม่เคยสนิทสนมกับคุณปฏิวัติมาก่อน ถ้ามีใครทำอะไรไม่ถูกใจ จะคิดว่าธุระไม่ใช่ เปิดหนีไปง่ายๆ เป็นไปได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเสือพลุเป็นคนใจหนักค่ะ ไม่เหลือบากว่าแรงไม่ทำอย่างนั้นหรอก มิเช่นนั้นพี่โฮมคงไม่ไว้ใจ ถึงกับไปมาหาสู่เสมอหรอก คุณอย่าลืมว่าเสือพลุไม่ธรรมดานะครับ ผมสังเกตดูเขามาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้เพื่ออะไรสักอย่างแน่ ไม่งั้นไม่เสียเวลามาอยู่เสี่ยงตายอย่างนี้หรอก เพื่ออะไรคะ ผมยังไม่ทราบเหมือนกัน เพียงสงสัย ที่รู้กันในครอบครัวของเรา เสือพลุมาช่วยพี่โฮมปราบเสี้ยนหนามให้คุณปฏิวัตินะคะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง พี่วัดเป็นคนโชคดีที่สุดในโลกเลย เพราะไม่เคยมีเพื่อน ไม่เคยมีใครที่ไหนเสียสละใหญ่หลวงถึงเพียงนี้ คุณพอจะทราบไหมครับ เขาเป็นเสือชนิดไหน ไม่ทราบหรอกค่ะ เสือพลุจะรู้สึกยังไง ถ้ารู้ข่าวว่าดวงเมืองทำกับคุณอย่างไม่เกรงใจใครเลย ไม่ทราบสิคะ จุดประสงค์ของคนพวกนี้ มุ่งจะเล่นงานคุณปฏิวัติมากกว่าเสือพลุ เสือพลุจะถือว่าเป็นการเหยียบย่ำเกียรติหรือศักดิ์ศรีของเขาไหม ถ้าเกี่ยวกับมาลีทิพย์อาจจะถือ เพราะเสือพลุประกาศไว้แล้ว ใครจะมาแตะต้องมาลีทิพย์ไม่ได้ เพราะอะไรครับ เสือพลุรักมาลีค่ะ ปฏิภาณนิ่งเงียบ เสือพลุถือว่าถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรีแน่ค่ะ กรณีดวงเมืองจับตัวมาลีไป หมายจะทำไม่ดีมิหลาย ถ้าเขารู้เหตุหลายจะต้องเกิดขึ้นกับคนของดวงเมืองทุกคน ตอนนี้ผมจะพบเสือพลุได้ที่ไหน ไม่มีใครรู้หรอกค่ะ อย่างน้อย ส่งข่าวให้เขาทราบก็ยังดี ต้องบอกคุณปฏิวัติสิคะ เดี๋ยวระวังตัวให้ดีด้วย ถ้าคุณสนใจมาลีเป็นพิเศษ หมายความว่ายังไง เสือพลุรักมาลีทิพย์ แล้วคุณปฏิวัติเองก็รักมาลีทิพย์เหมือนกัน ปฏิภาณหัวเราะขัน พลางพูดว่า เป็นเรื่องเหลือเชื่อ แต่ผมจะพยายามเชื่อ ถามมาลีดูได้ค่ะ เธอเล่าให้ดิฉันฟัง จนวันเสือพลุกับคุณปฏิวัติจะฆ่ากันตายสักวัน ผมก็เชื่ออย่างนั้นเหมือนกัน ต่อไปเรื่องจะยุ่งนุงนังยิ่งกว่านี้ พวกเราจะถูกศัตรูฆ่า หรือจะฆ่ากันเอง ยังเป็นปัญหา ถ้าอย่างนั้นคุณรัก คุณเสี่ยงทำไมคะ เสี่ยงอะไรครับ รักมาลีสิคะ เท่าที่ผมรู้ พี่วัดรักคุณอุ๋ย ดวงดารานะ เสือพลุรักคุณมาลีทิพย์จริง แต่เธอไม่รักตอบ เงาจันเงียบ ปฏิภาณพูดต่อ อย่างไม่รู้ไม่ชี้ว่า คุณอุ๋ยรักพี่วัด และพี่วัดรักคุณอุ๋ย ไม่มีปัญหา จะมีปัญหาอย่างเดียวคือมาลีรักพี่วัด และเสือพลุรักมาลี เป็นงูกินหาง ปัญหาจึงมีเพียงว่ามาลีรักเสือพลุไม่ได้ และรักพี่วัดก็ไม่ได้ด้วย ใครจะฆ่าใครก็ตรงนี้แหละ แต่มาลียืนยันว่าคุณปฏิวัติรักเธอแน่นอนค่ะ เงาจันแหยงเสียงลัวสั่นด้วยความรู้สึกหลอนลุ่มสุมสวง อันไม่อาจจะเปิดเผยให้ใครทราบได้ เป็นความรู้สึกขมขื่น อยากชนะและอยากเปิดเผยให้ปฏิภาณได้รับรู้ เขาแต่ผู้เดียวจะช่วยให้เธอพ้นความทรมานทั้งมวล และเขาผู้เดียวจะสามารถสร้างความหวังใหม่ให้แก่เธอ เมื่อก่อนนั้นเงาจันทร์คิดว่า หัวใจของเธอรักปฏิวัติ แต่เมื่อรู้ว่าเขาให้ความสนใจในตัวเธอหน่อยเหลือเกิน จิตใจของเธอได้เปลี่ยนไปภายหลังได้พบปฏิวัติคราวกนน พี่วัดรักมาลีตอบหรือเปล่า ปฏิภาณถาม ภายหลังนิ่งเงียบอยู่ครู่ใหญ่ มาลียืนยันว่ารักนี่ขา แล้วคุณอุ๋ยกับพี่วัดรักกัน คุณอุ๋ยยืนยันจะให้เชื่อใคร เงาจันทร์เกือบจะโพล่งออกไปมา ใครจะรักใครไม่ใช่ธุระของฉันหรอก คุณปฏิภาณเจ้าขา ธุระของฉันมีเพียงว่า ตั้งแต่ฉันพบคุณคราวโน้นแล้ว ฉันเกิดความหวังใหม่ ผลกรรมที่เกิดกับพี่บุญโฮม ทำให้ฉันพบคนที่ดีพร้อม เป็นสุภาพบุรุษ และเป็นชาวทหาร สามารถจะให้ความคุ้มครองแก่ตัวเธอ และพ่อแม่พี่น้องของเธอให้ปลอดภัยจากอำนาจเถื่อนของโจรผู้ดี ผู้สร้างความหวาดหวั่นให้แก่ชาวบ้านอย่างกว้างขวางอยู่ในขณะนี้ ความจริงก็ไม่ใช่ธุระอะไรของผม ปฏิภาณเอ่ยขึ้น เมื่อหญิงสาวไม่ตอบคำถาม นั่งเป็นหุ่นปั้นอยู่บนขอนไม้ ใครจะรักใครเป็นเรื่องส่วนตัวของใครของมัน เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า พรุ่งนี้คุณเงาจันทร์จะกลับบ้านไหม หรือจะพักอยู่ที่นี่ รอพบพี่วัดกระเสือพลุก่อน กลับค่ะ อีกไม่กี่วันนักเรียนจะสอบแล้ว อย่างนั้น จะให้คนไปส่งคุณก่อน กลับมาจึงจะไปส่งคุณอุ๋ย คุณไปส่งเองไม่ได้เหรอคะ ผมจะอยู่คอยรับมือศัตรู ยังไงมันต้องมาแน่ๆ ดิฉันอยากให้คุณปฏิภาณไปพบพ่อแม่กับน้องๆดิฉันเสียหน่อย ตอนนี้ทุกคนขวัญเสียหมดแล้ว บุญถึงจะแบกปืนเข้าป่า ถ้าอำนาจมืดยังแผ่กลุ่มบ้านนอกอยู่อย่างนี้ ประกายแขก็เหมือนกัน จะไม่อยู่บ้าน จะหนีไปอยู่ที่อื่น กรุณาไปพูดให้ทุกคนเข้าใจหน่อย การหนีเอาตัวรอดไม่ใช่ทางแก้ไข เราต้องอยู่ช่วยแก้กัน อยู่ร่วมมือกันต่อสู้กับโจรทมิฬพวกนี้ ทำไมจะต้องเป็นผมล่ะครับ คนอื่นไม่ได้หรือ พี่โฮมช่วยพี่ชายของคุณจนตัวตาย พ่อแม่พี่น้อง พอรู้ว่าคุณเป็นนักบิน เป็นเสืออากาศ ทุกคนดีใจ ฝากความหวังว่าชายชาติทหาร จะเป็นเกราะคุ้มครองครอบครัวของเราให้อยู่ได้อย่างปลอดภัย หยุดเว้นระยะนิดหนึ่ง แล้วกล่าวต่อว่า ทุกคนคิดว่าคุณจะต้องช่วยเรา อย่างน้อยไม่น้อยกว่าพี่บุญโฮมช่วยชีวิตของคุณ ปฏิภาณมองหน้าหญิงสาว แต่ความมืดได้พลางทุกอย่างไว้ในเงาดำ เขาจึงอึ้งไป จบตอนที่ 39 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ